เชื่อไหมว่าจริงๆกฎอะมีอยู่แล้วแล้วทุกทีมก็รู้ด้วยว่าถ้าทำแล้วจะโดนอะไรจะโดนปรับจะโดนอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยค่ะแล้ว
อืม
กฎมีอยู่แล้ว
ก็บางทีมเขาก็จะกฎมีอยู่แล้วอย่างเช่นการทะเลาะวิวาทเนี่ยทุกทีมรู้เลยว่าถ้าเกิดวิ่งเข้าหากันวิ่งใส่กันเนี่ยยังไงคุณต้องโดนปรับอยู่แล้วแต่ทางทีมเขาก็มองว่าปรับไปเลย
ครับ
อย่างผู้ตัดสินเนี่ยพอตัดสินแมตช์หนึ่งเนี่ยมันต้องมีคนที่ไม่ชอบเขาทันทีฝั่งหนึ่ง
ค่ะ อืม
อืม
แน่
ใช่ค่ะต้องต้องอย่างนั้นเลยหมายถึงว่าแค่แม้กระทั่งตัดสินเสร็จตอนจบพักครึ่งตอนพักครึ่งหรือว่าแม้กระทั่งตอนจบเกมอะค่ะเราก็ต้องเตรียมตำรวจเตรียมอะไรเงี้ยไปเดินรับเขาออกมาตำรวจจะต้อง
ครับ
เออ
ไปส่งถึงหน้าห้องเลย
อันตรายสุดก็กรรมการเนี่ยแหละ
ใช่แล้วก็มีตำรวจยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องใช่ค่ะห้องพักผู้ตัดสินที่อยู่ใต้อัฒจันทร์นะคะ
ๆหน้าห้องคือที่พัก อ๋อออกจากสนามก็
โอ้ยไม่เหลือ
ใช่
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
โปรของเราวันนี้ครับผู้ควบคุมการแข่งขันกีฬาหรือว่า
ครับผม
Match Commissioner ครับ
นั่งกลางเลยครับ
คุณกิ๊กครับ คุณกิ๊กเป็น Match Commissioner ฟุตบอล
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเค
คำนี้มันใช้ได้กับทุกกีฬาไหมจริงๆแล้วอ่ะคุณกิ๊ก
อ่าจริงๆก็ใช้ได้กับทุกกีฬานะคะเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นผู้ควบคุมการ
ครับ
อ่
แข่งขัน
ครับ
าแต่ว่าเขาจะแยกฟุตบอลก็คนนี้ดูแลเฉพาะฟุตบอลอย่างเดียวอย่างคุณ
ใช่ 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 ค่ะใช่
ครับ
กิ๊กเป็นต้น
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าแต่ละกีฬาค่ะเขาก็จะมีกฎกติกาหรือว่ารูปแบบการปฏิบัติหน้าที่ที่มันแตกต่างกัน
โอเค
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นถามย้อนไปตั้งแต่สมัยเรียนก่อนแล้วกันครับเรียนคณะอะไรด้านไหนมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
อ่าจริงๆถ้าย้อนไปตั้งแต่ระดับปริญญาตรีเลยอะค่ะกิ๊กเรียนเป็นรัสเซียศึกษา
ครับ
โอ้
หืม
ซึ่งก็จะ <laughs> งงเลย
รัสเซียศึกษา
ไม่เกี่ยวอะไรกับฟุตบอลเลย
เคยเรียนรัสเซียศึกษาไหมคุณนัท
คือยังไงฮะเรียนกับคุณวลาดิเมียร์เหรอฮะหรือ
เออ
ศึกษา
ว่า
วลาดิเมียร์ปูติน
<laughs> ถ้า ถ้าเกิดว่าตัวรัสเซียศึกษาค่ะคือเขาจะเรียนเกี่ยวกับภาษารัสเซียแล้วก็จะเป็นพวก
อักษรเนี้ยเหรอ
ใช่มันจะเป็นกึ่งกึ่งรัฐศาสตร์ด้วยอะค่ะก็จะมีทั้งภาษารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ว่าเน้นไปทางรัสเซียเลย
ใช่ค่ะก็จะเป็นระหว่างไทยกับรัสเซียเป็นหลัก
ครับ
ใช่ซึ่งจริงๆอันเนี้ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟุตบอลเลย
อืมเนาะใช่ไหมฮะ
เออใช่
ค่ะ แต่ว่าพอดีตอนนั้นก็คิดว่ากำลังจะเรียนต่อปริญญาโทก็ก็จะเรียนแบบปกติคนทั่วไปก็จะเรียน
ครับ ครับ
เอ็ม บี เอ อะไรอย่างนี้เนาะคะทีนี้
อืมครับ
บริหาร
ใช่คุณพ่อก็แบบเอ้ยไหนๆก็จะเรียน เอ็ม บี เอ แล้วเรียน เอ็ม บี เอ ฟุตบอลไปเลยดีกว่าแล้วก็แบบโอ๊ยมันมีด้วยเหรอคณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ คุณพ่อแบบเออวิธีคิด
ที่ที่ไหน
ใช่ที่สวนสุนันทาค่ะ
เจ๋งอ่ะ
อ่ามันมีแยกอย่าง
ใช่
แล้วคือ
นี้เลยเหรอ
คุณพ่อเลือกฟุตบอลเลุย
คุณพ่อค ณพ่อสนใจฟุตบอลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณพ่อชอบอ่าชอบฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็น้อง
เลยเลือกให้
อืม
ชายคนเล็กอะค่ะเขาก็เป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วด้วย
ครับ อ๋ออยู่ใน
อ๋อ
ใช่
วงการนี้อยู่
อยู่ในวงการนี้อยู่แล้วคุณพ่อก็เลย
คุณพ่อเชียร์ทีมอะไรทราบไหมฮะ
<laughs> พอดีคุณพ่อเขาก็เอ่อเตะบอลตั้งแต่เด็กของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีความใฝ่ฝันว่า
แต่ไม่ได้เป็นทีมชาติไม่ได้อะไร
ไม่ไม่ใช่
เดิน
อืม
ค่ะ
สาย
ก็ไม่เดินด้วยค่ะ <laughs> คือคุณพ่อเขาก็อยากอยากมีทีมฟุตบอลเป็นของตัวเอง
บอลเดินสาย
ครับครับครับ
เหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เลยมองว่าเอ้ยไปเรียนตรงเนี้ยมันก็ดีคือข้อแตกต่างของที่นี่อะค่ะมันต่างกับคือหลายๆที่ของมหาลัยอะเขาจะเป็นสายแบบเหมือนกับวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่
อืมอืม ครับ อืม
อืม
ว่าที่เนี่ยเขาจะเน้นไปทางแบบไปบริหารไปอะไรพวกนี้เลยเราจะไม่ได้เรียนพวกแบบวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรพวกนี้เลย
อืมอืมอืม บริหาร
ครับ
ทำงาน
เน้น
ผม
สมา
บริหารนะฮะ
ทำงานสมาคมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เน้นบริหารเน้นอะไรแบบเป็นไปเป็นเจ้าของทีมไปเป็นอะไรแบบนี้เลยค่ะแล้วเขาเขาจะเน้นไปแบบคนละภาคส่วนกัน
โอ้
ครับ
ซึ่งตอนแรกกิ๊กก็จริงๆก็ผู้หญิงอะตามผู้หญิงก็รู้แค่ฟุตบอลเตะเข้าก็
อืม ครับ
อืม
คือจบอะไรอย่างนี้เนาะค่ะพอมาเรียนที่นี่ถึงได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆตำแหน่งในวงการฟุตบอลมันแบบมีเยอะมากแล้วแบบการที่แบบจะจัดใช่ค่ะจะจัดการแข่งขันหนึ่งอย่างหรือว่าการบริหารลีกเนี่ยมันมีแบบโอ้โห
อ๋อนอกเหนือจากนักบอลเงี้ยเหรอ
อืมอืม
ยิ่งใหญ่กว่านั้นอย่างเงี้ยตอนแรกก็ยังถามตอนไปสมัครไปสมัครเรียนก็ยังคิดเลยว่าจะเรียนได้หรอเพราะว่าเราไม่ได้แบบ
แล้ว นั่นสิ
รู้อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มาทางนี้อืม
อืมอืม
ค่ะแต่
แล้วน้องชายนี่คือเล่นแบบ
อืม
ค่ะ
สโมสรเลยไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนั้นเขาเล่นชุดเอ่อ Youth League ให้กับ True Bangkok อะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มาเล่นของชายทีมเด็กค่ะตอนนี้ก็อยู่ของมหาลัยค่ะ
อ๋อทีมเด็ก อืม ครับ ก็เก่งมากแล้วนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ
อืม
โอเคละ
อืม
ค่ะใช่แล้วก็เลยพอมาเรียนปอโทที่เนี่ยก็เลย
ครับ
ครับ
ก็เลยได้มาเจอตอนนั้นเขาจัดเป็นลีกฟุตบอลลีกหญิงอะค่ะ
อืม
อือหือก็เลยได้มารู้จักกับตำแหน่งผู้ควบคุมการแข่งขันเขาก็ให้
ครับ
อืม
คนจากสมาคมอะมาอบรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ๋อมันมีมันมีมันมีตำแหน่งแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับการ
ครับครับ อืม
organize อยู่แล้วก็เลยก็เลยชอบตรงนี้เลยรู้จักตรงนี้มาทำแล้วก็ชอบค่ะก็เลย
ครับครับ
อืม
ลอง
จบแล้วได้ทำเลยเหรอคุณกิ๊ก
ตอนนั้นจริงๆเรียนที่เนี่ยข้อดีคือหลายๆอย่างอะค่ะเราได้ลงไปทำหน้างานจริงเขาก็จะมีแบบไปดูสโมสรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดู
อ่า ครับ อื
insight ในฟุตบอลอะไรแบบนี้เลย
ม ก็ดีเหมือนกันเนาะ
อ่าอ่า
ใช่แล้วตอนนั้นที่จัดลีกเนี้ยค่ะเราก็มีการเตะบอลจริงๆทุกอย่างคือเกิดขึ้นจริงแล้วก็ให้
ครับ
อืม
เราลองปฏิบัติหน้าที่จริง
อ๋อให้ลองปฏิบัติเหมือนแบบทำจริงเลยจัดทัวร์
ใช่ ค่ะ ทำจริง
อืม
นาเมนต์ขึ้นมาเตะกันเองอะไรอย่างนี้
เลย ใช่ค่ะใช่ตอนนั้นจะชื่อลีกว่า Go Hair League เป็น
อืม
โกแฮ
ลีกแรกที่ทำในชีวิตเลยน่าจะประมาณราวๆปีสองพันยี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
ใช่
โกแฮมาเป็นสปอนเซอร์
ก็เป็นสปอนเซอร์
โกแฮมเป็นสปอนเซอร์ให้กับฟุตบอลหญิงตอนนั้นก็เป็นจริงๆตอนนั้นบอลหญิงเราก็รุ่งเรืองประมาณหนึ่งนะคะ
อ่า โอเคโอเค
ครับ
แต่ว่าคนอาจจะยังแบบไม่ได้รู้จักมาก
ไม่กว้างมากอืมยังไม่ได้วง
อืมอืม
ใช่ใช่
กว้าง
แล้วแล้วตอนที่เราไปเรียนเนี่ยฮะคอร์สเนี้ยมันเราต้องรู้เรื่องกติกาด้วยไหมมันมีสอนเรื่องในสนามด้วยไหมฮะเราต้องเข้าใจไหม
ค่ะ อืม ค่ะ จริงๆคืออาจจะไม่ต้องรู้ขนาดแบบเทคนิคฟุตบอลจ๋าๆต้องเตะบอลส่งบอลจ่ายบอลอะไร
อืมอืมอืม
อืมอืมครับ
ยังไงอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็พอรู้
อืม
กฎกติกาต้องรู้อ่า
บ้างว่า ใช่กฎกติกาต้องรู้เขาเตะกันกี่นาทีหรืออะไรคือกฎทั่วไปคร่าวๆที่เนี่ยค่ะก็
ครับ
อืม
ต้องรู้บ้างแต่ต่อให้ไม่รู้อะค่ะไปเรียนเนี่ยเขาก็จะมีมีเป็นเหมือนกับคลาสฟุตบอลเบื้องต้นแต่เขาอาจจะไม่ได้มาสอนขนาดแบบเนี่ยเวลาเทคนิคเปิดบอลขาอย่างนู่นอย่างนี้ก็จะไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
อืม อืมอืม
อืม
คำว่า
เราก็จะเน้นไปการบริหารมากกว่า
คำว่าควบคุมการแข่งขันควบคุมอะไรบ้างอะ
ค่ะ
<laughs> มันต้องทำ
อืม
อ่าโอเคค่ะควบคุมในที่นี้คือแบบควบคุมทุกอย่างคือเราจะไม่ได้ทำแค่อย่างอย่างนักฟุตบอลเนี่ยวันที่เขาไปแข่งบอลเขาก็ไปเตะบอลใช่ไหม
อะไรบ้าง ครับ
อืม
คะแต่ของกิ๊กเนี่ยก่อนวันที่จะ แข่งขันนะคะเราก็จะต้องโทร confirm กับทีมก่อนเช่นแบบคุณโบทีมคุณโบจะใส่ชุดสีอะไร
อืม
อืมอืม
อืมอืมอืม
ทีมคุณอาจะใส่ชุดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องเป็นตัวกลางประสานว่าให้ให้เหมือนกับชุดเนี่ยสี่ชุดไม่ไม่
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ไม่
ไม่ชน
มันต้องตาม
ชนกัน
กัน
กันอืม
อืม
ใช่เพราะว่าจริงๆสี่ชุดอะค่ะมันมันส่งผลมากบางทีเราแข่งแบบกลางแดดหรือว่าบางทีเราแข่งตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะไฟมันไม่ถึงกรรมการเขาอาจจะเห็นแล้วเขาตัดสินผิดพลาดได้
อืมอืมอืม
หรืออย่างมีประเด็นว่าแบบอาจจะเคยเห็นว่านักฟุตบอลจะชอบตัดถุงเท้าอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ครับ
ไหมคะแล้วก็แบบ
ตัดตรงน่องอ่ะ
ตัดตัดกันเขาอยากจะใส่แบบกันลื่นกับถุงเท้ายาวอะไรเงี้ยค่ะอย่างตัวกิ๊กเองเป็น
อืม
match com ก็จะบอกต้องพันนะเพราะว่า
อืม
เขาสมมติทีมแจ้งมาว่าถุงเท้าสีขาว
ครับ
แต่ว่าคุณใส่กันลื่นสีดำอ่ะคุณก็ต้องพันสีขาวให้อย่างน้อยๆมันถึงข้อเพราะว่า
อ่า
อืม
เวลาที่ผู้ตัดสินเขาตัดสินนะคะเวลาที่เท้ามันโดนลูกบอลเนี่ยบางทีจังหวะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเขาก็จะมองจากสีถุงเท้ากับลูกบอลเนาะ
อืม อ๋อมันไม่ทันแวบเดียว
ใช่เกิดเกิดสมมุติว่าสีถุงเท้าข้างในอ่ะมันดันตรงกับสีทีมตรงข้ามอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะเกิดการตัดสินผิดพลาดได้
อ่า อืมอืม
อืม
แล้วจำได้ไหมว่านัดแรกแมตช์แรกอย่างเป็นทางการที่เรา
อือหือ
เป็น match com มันคือ
ครับ
ค่ะ
ทัวร์นาเมนต์อะไรฮะ
เอ่อจริงๆถ้าจะใช้คำว่าอย่างเป็นทางการจริงๆจริงๆอย่างโกแฮลีเขาก็เป็นเป็นทางการเหมือนกันหมายความว่า
อ๋
เอ่อเขาก็จัดภายใต้สมาคมเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นทางการที่จัดแบบเป็นบอลลีก
อ อืมอืมอืม
บัลลี
อืม
อะไรอย่างนี้เนาะค่ะก็จะเป็นบอลไทยลีกสาม
ครับ
อืม
มาอันนี้ <coughs> ถ้ากิ๊กจำไม่ผิดเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะก็คืออ่าบริษัทไทยลีกกับสมาคมอะค่ะเขาก็เปิดสอบผู้ควบคุมการแข่งขันซึ่งเขาจะไม่ได้เปิดทุกปีพอดีตอนนั้นมีเปิดกิ๊กก็เลยไปไปสมัครเขาก็จะมีสอบทั้งเป็นแบบข้อเขียนแล้วก็ผ่านข้อเขียนเนี่ยก็จะ
อืม ครับ อืม เขาถามอะไรอ่ะเขาถามอะไร
เขาก็จะถามพวกกติกาฟุตบอลทั่วไปอะไรพวกนี้ซึ่งก่อนก่อนหน้านั้นนะคะพอเราสมัครเข้าไปปุ๊บอะเขาจะให้ระเบียบมาอ่านเลยสามเล่มแต่ก็เป็นแบบพันหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม อืม
อืมไปเก่งเอา
โอ้
ใช
พันหน้าเลยเหรอ
่ ใช่ค่ะแล้วก็สอบสอบพร้อมกันแต่ก็จะมีความรู้ทั่วไปอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สอบเป็นสอบออนไลน์พร้อมกันเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิด
ครับ อืม
อืม
พอสอบเสร็จปุ๊บเขาก็จะคัดเลือกออกมาจากร้อยกี่ร้อยคนกี่ก็จำไม่ได้แล้วค่ะก็เหลือประมาณหลักสิบแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
กิ๊กก็เก่งเนอะไม่ได้แบบเป็นคนดูบอลมาก่อนแต่ว่า
เออ เราตอนเรามองซ้ายมองขวาวันสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผู้หญิงมีไปจำนวนเยอะไหม
เขาคือเกียร์สอบสัมภาษณ์เออสอบสอบออนไลน์ทุกอย่างเป็นการสอบออนไลน์หมดเลยมันก็เลย
อือฮึ อืม
ไม่เจอใคร
จะเป็นการสอบแบบตัวต่อตัวใช่แต่ว่าตอนสอบอ่า
อืม
อ๋อสัมภาษณ์ก็ออนไลน์
สอบข้อเขียนนะคะจำได้ว่ามีผู้หญิงอยู่เหมือนกัน
ครับ
อืม
แต่จริงๆรุ่นที่ก่อนหน้ารุ่นที่กิ๊กจะเข้ามาเป็น match com เนี่ยมีพี่ match com ผู้หญิงอยู่แล้ว
อืมอืมไม่ใช่
คนหนึ่ง
อืมคน
คนแรก
ใช่กิ๊ก
หนึ่ง
คนหนึ่ง
ก็คนเดียวน่ะ
เออใช่ค่ะกิ๊กกิ๊กยังไม่ใช่คนแรก
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็พอมารุ่นกิ๊กก็อาจจะเป็นอีกอีก gen หนึ่งเนาะคือปกติจิกกี้มองว่าตำแหน่งผู้ควบคุมการแข่งขันนะอาจจะเป็นตำแหน่งที่คนรู้จักน้อย
อืม
ใช่
มากๆ
อืม
เพราะว่าถ้าคนก็อาจจะไม่ได้เคยสังเกตเห็นแต่จริงๆจะเป็นตำแหน่งที่ใส่ชุดสูทอยู่คนเดียวในสนามอะ
ซึ่งเราก็จะไม่รู้เขาทำ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่ามาทำไม
ตำแหน่งอะไรเออ
นึกว่าเป็นประธานสโมสร
อะไรอย่างนี้
แสดงว่าทุกการแข่งขันเขาต้องอยู่ในสนาม
อืม
ใช่ค่ะใช่จะสังเกตได้ก็คือจะใส่ชุดสูทสีดำ
อืม ครับ
ทำงานภายใต้สมาคมเหรอฮะ
ใช่ค่ะสมาคมกับบริษัทไทยลีก
อืม
ใช่แปลว่าถ้ามีปัญหาใหญ่ๆที่คิดว่าแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะกีก็จะโทรเขาจะมีเรียกว่าเป็น Match Center Match Center เนี่ยเขาก็จะอยู่ที่บริษัทไทยลีกหรือว่าอยู่ที่สมาคม
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โทรประสานงานกับทางทีมอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเค
อืม
ใช่
ครับ
ค่ะ
มีเงินเดือนไหมครับตำแหน่งนี้แมทคอม
มีมีค่ะเออจริงๆมันไม่ได้
แล้วมีเบี้ยเลี้ยงไหมนะ
ต้องใช้คำว่าไม่ได้เป็นเงินเดือนนะคะแต่ว่าค่าตอบแทนอาจจะเป็นรายแมตช์
เป็นนัดนัด
อืม
ใช่
อืมอืม
ค่ะก็จะเป็นรายแมตช์ไปแล้วก็แต่ละ
ครับ
อ๋อรับเป็นแมท
รายการก็จะมีค่าตอบแทนที่ไม่เท่ากัน
ต่างกัน
อ
อืม
ใช่
อ๋อ
แล้วแต่
่า
ก็จะแล้วแต่
ความใหญ่ของแมตช์
อย่างนี้คุณกิ๊กก็ภาวนาให้เตะกั่นให้ยับไปเลยถูกไหมเราก็ได้
ใช
ยิ่งเตะเยอะยิ่งดีไงใช่ไหม
ใช่แต่เราก็ยิ่งเหนื่อยถูกไหม
อาทิตย์หนึ่งได้กี่แมตช์อะ
<laughs> ใช่ค่ะปกติอาทิตย์หนึ่งจะได้หนึ่งแมตช์ค่ะก็จะจิ
เต็มที่ แมตช์เดียว
ใช่แมตช์เดียวเพราะว่าจริงๆ match com ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่กิ๊กพอทราบก็มีร่วมๆอยู่หลายประมาณสองสามร้อยคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะกระจายไปอย่างแบบเพียงพอ
อืมเยอะอยู่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ใช่หนึ่งคนก็ประมาณหนึ่งแมตช์
นึกว่าแบบวิ่งนะ วันนี้แมทพรุ่งนี้แมทอย่างเงี้ยเสาร์แมทอาทิตย์
เก็บไงเก็บไป
ม
แมท
เรื่อย
ี มีตอนยูทลีกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ายูทลีกอะเขาเตะทีเดียวแบบสามรุ่นนะคะ
อืม
ๆครับ
พอเตะสามรุ่นปุ๊บเนี่ยทุกทุกแมตช์การแข่งขันต้องใช้แมตช์คอมหมดก็จะมีบางวันที่แบบวันเดียวเก็บสามแมตช์
อืม เอออย่างเงี้ยเน้นเน้น
อื ม
ใช่แต่ก็แต่ก็
หน่อย
ตูมตาม
<laughs> เออ
เอ
หน่อย
แต่ก็จะแบบทั้ง
เออ
อ
วันมาก
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่แต่
ก็เหนื่อยนะ
สุดๆค่ะแต่คนที่สู้มากกว่าเราก็คือน้องเนาะพอน้องแบบเตะสิบโมงอีกคู่หนึ่งเที่ยงอีกคู่หนึ่งบ่ายสองอะไร
ครับ อืม ต่อเรื่อยๆ
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ชนะเตะต่อ
ระหว่างการเตรียมทุกอย่างเพื่อให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับตั้งกฎให้เหตุการณ์มันลดลงอะไรง่ายกว่ากัน
ค่ะ อืม จริงๆถึงเวลาค่ะเชื่อไหมว่าจริงๆกฎอะมีอยู่แล้วแล้วทุกทีมก็รู้ด้วยว่าถ้าทำแล้วจะโดนอะไรจะโดนปรับจะโดนอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยค่ะแล้ว
อืม
กฎมีอยู่แล้ว
ก็บางทีมเขาก็จะกฎมีอยู่แล้วอย่างเช่นการทะเลาะวิวาทเนี่ยทุกทีมรู้เลยว่าถ้าเกิดวิ่งเข้าหากันวิ่งใส่กันเนี่ยยังไงคุณต้องโดนปรับอยู่แล้วแต่ทางทีมเขาก็มองว่าปรับไปเลย
ครับ
อืม
คือตอนนั้นอารมณ์
กฎมัน
อารมณ์อยู่เหนือทุกอย่าง
อ่าไม่สนใจแล้ว
หรือว่าจำนวนเงินมันไม่มากพอ
ใช่
เออมัน
เพราะอย่างของเมืองนอกแค่ง้างเนี่ยก็เป็นเรื่องแล้วนะ
ค่ะ
เอาหัวดันยัง
โอน
อืม
เผลอๆยังโดนเลย
ใช่มันอะอธิว่า
แล้วปรับประมาณเท่าไหร่ฮะอ่ะอย่างรุนแรงออกหมัดอย่างเงี้ยโดนประมาณ
ค่ะ จริงๆต้องแล้วแต่แล้วแต่คือจริงๆกว่าจะถึงขั้นตอนการปรับอะค่ะเขาก็จะต้องมีการแบบ
ครับ ฟ้องอุทธรณ์อ่า
หลายอย่างอุทธรณ์หลายอย่างมากอะไรเงี้ยนิกกี้นิกกี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าทางสมาคมจะเป็นผู้ตัดสินอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
อ่าไม่ใช่ของเราละ
คือทางกิ๊กอะเป็นคนรายงานไปเนาะค่ะกิ๊กจะเป็นคนรายงานเหตุการณ์ที่มาคือเราจะเป็นเหมือนกับเป็นตาให้กับ
อืม
ครับ
ทางสมาคมเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมอืมอืม
อืม
เราก็ส่งรวบรวมเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ถ้าที่ตัวกิ๊กเคยเจอเองอะก็เคยเจอเหมือนกับ
อ่าหลักฐานทุกอย่างยื่นให้เขา
กองเชียร์เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็โวยวายเสียงดังเขาก็ด่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะกิ๊กก็หันหันไปมองอะไรเงี้ยแล้ว
อืม ครับ
อืมอืม
ปกติกิ๊กก็คือจริงๆอ่ะถ้าใครด่าเนี่ยกิ๊กให้ด่าเลยเต็มที่แต่ว่าคือ
อืมอืมอืม
หมายถึงด่ามาที่คุณกิ๊กเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่มากเกินไป ทั้งหมดเลยค่ะต่อ
ด่า
รวมๆ
ให้ต่อ
กรรมการด่า
ด้วย
ใจรวมๆต่อให้ด่ากิ๊กก็ไม่ซีเรียสอะไร
อะไรเขาคงไม่ด่าคุณกิ๊กหรอก อืม
เขาไม่รู้หรอกอืม
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าทีเนี้ยค่ะก็เอ่อวันนั้นน่ะเหมือนคุณผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็ด่าแบบค่อนข้างจะใช้คำรุนแรงมากอะไรอย่างนี้เนาะค่ะกิ๊กก็เลยหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วก็บอก
อืม
มึงถ่ายอะไร
อืม
ถ่ายทำไม
อ่
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้
ากำลัง
อืมอืม
ยค่ะมึงมา
ร้อน
อืม
นี่เลยเดี๋ยวมึงโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราเป็นใครเอาจริงอ่ะ
ใช่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นแมทคอม
ใช่ค่ะคือจริงๆสิ่งที่คนเข้าใจมาตลอดก็คือผู้ควบคุมการแข่งขันก็คือกรรมการ
เออ
อืมอืม
เขาก็จะมองอย่างนั้น
อืม
อืม
หรือหลายๆทีมอะเขาก็จะมองว่าเนี่ยกรรมการทำไมอาจารย์ทำไมไม่ดูเลยลูกน้องเป่าแบบนี้อะไร
อ่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
า
มันจะที่
น้อง
ครับ
อ่
อะไรอย่างงี้เนาะคะเราหน้าที่
ครับครับ
า
ก็คนละส่วนกัน
เขาเข้าใจว่าเราเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินน่ะจะยืนใส่สูทคุมอยู่อย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าอย่างแมตช์ใหญ่ๆบางแมตช์เนี่ยก็จะมีกิ๊กกับผู้ประเมินอีกท่านหนึ่งผู้ประเมินผู้ตัดสินอัน
อือฮึ
ครับ
อันเนี้ยค่ะผู้ประเมินผู้ตัดสินนะเขาก็จะคุยกับทางผู้ตัดสินนะโดยตรงแต่ว่าเราก็จะทำงานประสานกันอยู่
อ่าฮะ
ครับ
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 เรา
ครับ
ครับ
ดูแลไปถึงขั้นนอกสนามไหมฮะอย่างผู้ตัดสินเนี่ยพอตัดสินแมตช์หนึ่งเนี่ยมันต้องมีคนที่ไม่ชอบเขาทันทีฝั่งหนึ่ง
ใช่ ค่ะ อืม
อื
แน่
ใช่ค่ะต้องต้องอย่างนั้นเลยหมายถึงว่าแค่แม้กระทั่งตัดสินเสร็จตอนจบพักครึ่งตอนพักครึ่งหรือว่าแม้กระทั่งตอนจบเกมอะค่ะเราก็ต้องเตรียมตำรวจเตรียมอะไรเงี้ยไปเดินรับเขาออกมาตำรวจจะต้องไปส่งถึงหน้าห้องเลย
ม ครับ อันตรายสุดก็กรรมการเนี่ยแหละ
ใช่แล้วก็มีตำรวจยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องใช่ค่ะห้องพักผู้ตัดสินที่อยู่ใต้อัฒจันทร์นะคะ
หน้าห้องคือที่พัก อ๋อออกจากสนามก็
โอ้ยไม่เหลือ
ใช่ก็ต้อง
<laughs> ไปดักโรงแรม
ตำรวจก็ดับบ่อแล้ว
ใช่ค่ะ
โดนวิ่งไล่อีกแล้วเหรอ
ใช่
ตำรวจก็ดับบอ
โดนวิ่งไล่บ่อยอะวะ
เนี่ยมัน
ค่ะ
อาชีพเสี่ยงกันนะกรรมการไทยเนี่ย
อืมจริงใช่ค่ะจริงๆอย่างอย่างตัวกิ๊กเองอ่ะก็จะต้องอยู่ให้ถึงคนสุดท้ายเลยคือเราไปถึงสนามคนแรกแต่เราก็อยู่จนคนสุดท้ายส่งให้ทุกคนเดินทางถึงบ้านปลอดภัยอะไรอย่างนี้แล้วก็
ส่งทุกคนออกให้หมด อืมครับ
ผู้ตัดสินเองอะไรเองอะค่ะเขาก็จะพยายามคือทีมอ่ะจะต้องพยายามเคลียร์ให้คนออกจาก stadium
อืม
อืม
ให้หมด
อืม
เพื่อที่ว่าผู้ตัดสินจะได้กลับบ้านได้อะไรได้
ครับครับ
สุดท้ายถ้าคนอยากทำงานอาชีพนี้แนะนำไงดีครับ
ค่ะถ้าอยากทำงานอาชีพนี้ใช่ไหมคะก็อันดับแรกเลยถ้าอยากทำอะค่ะก็ตอนนี้อยากให้เข้าสนามบอลก่อนเลยไปลอง
ครับ
อืม
ดูว่าเออการที่ฟุตบอลมันหนึ่งแมตช์ในการจัดอะมันมีอะไรมากกว่าแค่การเตะบอลนะอะไรเงี้ย
อืมครับ ครับ
ครับ
ค่ะลองไปดูว่ามันมีการทำงานของแต่ละคนแต่ละหน้าที่อะทำยังไงใช่กิ๊กอยากให้ลองเข้าสนามไปดูบอลในสนามก่อน
ต้องลองเข้าสนามเนาะ อืม
อืม
นะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำได้ไหมนะคะเพราะว่ากิ๊กคิดว่าอย่างตัวกิ๊กเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อพิสูจน์ที่อย่างตอนที่กิ๊กเข้ามาทำแรกๆอ่ะก็จะมีคนบอกประมาณว่าอุ๊ย
ครับ
match comm ผู้หญิงคือทุกคนจะตื่น
อืม
อืม
เต้นกับความเป็น match comm ผู้หญิง
สบายสบายอะไรเงี้ย
ครับ
มากว่าจะทำได้หรอจะทำได้หรอหรือแม้กระทั่งตอนที่กิ๊กลงไปทำงานแรกๆอะค่ะก็จะมีคนอะพูดแบบประมาณว่าเดี๋ยวพี่ทำให้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม อืมอืม
อืม
ค่ะใช่แต่กิ๊กก็อยากให้เชื่อมั่นว่าไม่ว่าเราจะอยากทำอะไรอะค่ะอย่าให้อะไรก็ตามมาเป็นข้อจำกัด
อืมอืม
ครับ
ที่ไม่ให้เราทำสิ่งนั้น
อืม
ให้ลงไปทำก่อนทำจนถึงที่สุดแล้วถ้ามันไม่ได้อะค่ะค่อยหยุดทำเพราะฉะนั้นก็ถ้าข้อแนะนำในวันนี้นะคะถ้าอยากจะทำก็เข้าสนามฟุตบอลดูบอลแล้วก็ดูกติกาฟุตบอลเผื่อเอาไว้แล้วรอให้ทางสมาคมเปิด
ครับ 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 อืม
ติดตามข่าวสาร
สมัครเมื่อไหร่ก็ลุยเลยค่ะ
คุณที่มีอะไรจะฝากไหมฮะไอจงไอจีรายการใน
อืมช่องทางอะไรเงี้
ครับครับ
ช่องทาง
ยที่อยากฝากไหม
อ๋อได้ค่ะก็ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นชื่อกิ๊กเลยนะคะสุจิตราทับตรงนะคะถ้าเป็นไอ
ครับ
จี ก็จะเป็น เอส เจ ที เอ็ม แอล ค่ะ
ครับผม
เอสเจ ที เอ็มแอล
เขาเล่นกีฬาเยอะมาก เล่นกอล์ฟไหมฮะ
ใช่ค่ะกอล์ฟก็เล่นบ้างค่ะแต่ว่าตอนนี้จะตีพาเดลอยู่
นี่
อ่าพาเดลที่ที่เขา
ใช่ พาเดลเทนนิส
อ่าช่วงนี้ฮิตกันมากเลยพาเดลอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณคุณกิ๊กมากเลยนะคร
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะคุณกิ๊ก
ับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เจอกัน
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
จันทร์หน้าครับผ
ะ
ครับ
ม
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร